สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาจัดโปรโมชั่นให้สำหรับช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ นี่เลยค่ะ รุ่นนี้เลยตัวท็อป สิบหก แรงดึงค่ะ ท้ายพับได้ปรับสั้นปรับยาวได้ ตัวนี้เราจะแถมขาจับมือให้ด้วยนะคะสำหรับตัวเลื่อนของปืนนะคะ จะมีเบลลิ่งในตัว เลื่อนง่ายไม่สะดุดแน่นอนค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ราคาในช่วงโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ จากปกติเราขายที่ สองพันสามร้อย นะคะ แต่ว่าคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ราคานี้เราออกค่าส่งให้ด้วยนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ของแถมที่จะแถมไปกับปืนให้กับคุณลูกค้านะคะ ก็จะมีเป็นยางยิงกระสุนสองชุด ยางยิงปลา ลูกกระสุนนะคะ แล้วก็ลูกดอก รางจับกล้อง ขาจับมือค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สาม หก สี่ เก้า หก แปด หก ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ เราก็จะมีสองสีให้เลือกค่ะ ก็จะเป็นสีดำแล้วก็สีทองค่ะ นี่เลย สวยแตกต่างกัน ไปไปอย่างละแบบนะคะ นี่ค่ะ สีดำก็สวย สีทองก็สวยนะคะ แล้วแต่คุณลูกค้าชอบ ก็ สอบถามสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สาม หก สี่ เก้า หก แปด หก ค่ะ ขอบคุณค่ะ